ดูกันต่อที่ปัญหาทะเลจีนใต้ และประเทศจีนไม่เคยหยุดเล่นเกมในพื้นที่นี้นะครับ อย่างหมู่เกาะพาราเซล พาราเซลคือภาษาอังกฤษที่เรียกกัน
ค่ะ
แต่จีนเรียกว่าหมู่เกาะซีซานี่แหละนะครับ แล้วที่ผ่านมาแถวทะเลจีนใต้ จีนก็หมั่นที่จะไปติดตั้งยุทโธปกรณ์ มีปฏิบัติการทางทหาร และล่าสุดหนึ่งในกลุ่มหมู่เกาะของพาราเซลหรือว่าซีซานี่แหละนะครับ เขาจะไปทำรีสอร์ทเลยคุณสุชาดา ดึงนักท่องเที่ยวมาเที่ยวซะเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งหนังสือพิมพ์ ไชน่าเดลี ของจีนรายงานวันศุกร์ที่ผ่านมา อ้างคำพูดของนายกเทศมนตรีเมืองซานซาครับ คือเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนเกาะวูดดี้ เกาะวูดดี้อยู่ในหมู่เกาะพาราเซลเนี่ยแหละครับ ที่ยังเป็นประเด็นพิพาท บอกว่าจะพัฒนาเมืองซานซา แล้วก็จะมีรีสอร์ทกลางทะเลด้วย คล้ายๆกับมัลดีฟส์นะครับ ก็จะให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกมาเที่ยวกัน บอกด้วยว่ามีกิจกรรมเยอะ จะมาแต่งงานก็ได้ มาตกปลา จะดำน้ำ และที่สำคัญนี่เป็นโครงการพัฒนาด้านการท่องเที่ยว ไม่เกี่ยวกับปฏิบัติการทางทหาร ถ้าไปดูก่อนหน้านี้จีนเคยดำเนินโครงการนำร่องนำนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมทะเลจีนใต้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ แล้วก็ยังคงที่จะยืนหยัดเปิดการท่องเที่ยวในเส้นนี้ให้ได้แม้จะเป็นเส้นที่มีการพิพาทกัน ในอนาคตไม่แน่นะฮะ อาจจะมีเที่ยวบินบินตรงไปด้วย ตอนนี้ยังไม่เปิดเผยว่าจีนจะอนุญาตให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาในพื้นที่ได้หรือไม่ เพราะว่าที่ผ่านมานะครับก็จะต้องอนุญาตเป็นรายๆไป แล้วยังไม่ชัดเจนว่าจะมีการดำเนินโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบนี้กับเกาะอื่นๆ ในเหมาะในหมู่เกาะพาราเซลหรือไม่ หรือจะลามไปที่อีกจุดหนึ่งที่เป็นข้อพิพาทกันคือหมู่เกาะสแปรตลีย์หรือเปล่า ซึ่งสหรัฐอเมริกาก็เดินหน้าประณามจีนอย่างต่อเนื่องเลยครับ เรื่องการอ้างสิทธิในพื้นที่พิพาท แล้วก็การเข้ายึดครองพื้นที่สร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆ แต่จีนไม่เคยฟังแล้วก็ยังทำอย่างต่อเนื่องด้วย
ค่ะ